โอ้โคมมาดิ ถือเลยถือเลย
ไปแล้วไปให้ลูกไปเลี้ยง
ให้ไปให้ไปเข็มไป
ไห้มาคือคือในปากหลา
ก็คือเดี๋ยวตัวสิบแปดมันก็บ่มีเงินเลย
เออ ห่วยมันขาดทุนเลยบักหลา สิบแปด
เอาตัวนี้
เออตัวละเก้าพัน
โอ้ยมัน เฮ้ยพ่อไปถือไปไหนหรอก บ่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 ต้องขาย
เท่าใดให้พันซักมึงจะเอาเท่าใดเต็มที่
เอาเพียนเศร้า
ละหมื่นก็จะได้คุ้มหลายจะขายได้
เอารอดให้อยู่ดอกตัวละร้อยไป มันขาดทุนบักหลา
ขายมาเมื่อ
เอาให้ให้มาคือคือมึงด้วยเอาให้มาคือสิขายรถนี่
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ไปให้รถนะ
เอามาขายได้นี่
แปดร้อยนึง
แน่
<laughs>
เลี้ยงเพื่อสิ
อืม
ให้ตืมมาร้อยหนึ่ง
ไปแล้วมันก็บ่ได้ขายเนี่ยก็บ่ได้
คือตัวคนรุ่นใหม่นะจะอายุใจคนรุ่นใหม่
อืม
เต็มที่เลยสุดท้ายไป
เอาเก้าพันไปขาย
ตัวละเก้าพัน
เจ้ายังว่าครับ
สิบเก้า
อืม
ตัวยำนังเข้มสิก่อนตัวตึง
เออ
<laughs>
ไม่ยำมาขา เออคือตัวรุ่นใหม่นะ
ไป แปดพันสามแล้วไปแล้ว
อืม
แปดพันสามแล้วตัวละเก้าพัน
นี่
ผูน้อยครับพี่น้องสูงก็สิอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ
บอบอบอมันขาด
เต็มที่จะได้อย่างเงี้ย
บวก
เก้าพัน
เก้าพันรู้จะอะไรเต็มที่จะได้ต่อเลยขายคู่
เกือบร้อยยี่สิบห้าอยู่พี่น้อง
คู่เลย เออ คู่เลย
เออเก้าพัน สิบเก้า
เอาเต็มที่เต็มที่เอาแปดพันห้าพอเบิด
สิบเก้าบ่ฮอดอัน
แพ็คคู
เบิดเกิน
บ่ฮอดอัน
ค่าน้ำมันเนี่ยเที่ยว
มันหัวจอย
แพ็คคูห้อยเพิ่นอยากได้สิบเก้าครับ
แบบนะ ยายมันกับว่ามันกัน
ไปเลี้ยงมัน
ผู้บ่าวเพิ่นให้อยู่สิบแปด
แปดพันสามเอาแปดพัน
เก้าพันน่ะไปเที่ยวไปเอาเก้าพัน
สิบแปดนิดๆ
สามให้มันให้มันรู้แปดพันห้า
เอาเก้าพันหันน่ะไป
เก้าพันมันก็นัก
มันบ่หนักดอก
บ่นัก
เออเอาสั่นคันผู้นี้บอกเก้าร้อยกับเก้าร้อยสั่นเอาแปดพันเก้าสั่นเอา
เออรถ
เออ
เออ
โอ้ยค่ารถเนี่ยไอ้เอ้ยโอ้ย
เออเอาเอาละเอาแล้วเอาไป
พันหนึ่ง เอาแปดพันห้านี้
บ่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 มันมันบ่ได้หยังบักละ
บ่แปดพันห้าไปพอ บ่แปดพันห้าละเฮ้ยแปดพันห้า
เออ
แหม
แปดพันห้าละละไปเต็ม
บ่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 ให้ให้มาอีกแหน่มันบ่ได้หยัง
ไปเลี้ยมแต่ตัวละร้อย มันได้อยู่ดอกเพื่อนไป
เซ็งเซ็งเอาความสุดท้ายเอาเจ็ดร้อยไป
โอ
เออจบ้แล้วภาษา
เออ
ยหนอมันเป็น
ก็บ่ขาย
เอาเด้อ
รับเนี่ยนะเบิดเนาะ
เอาเด้อเจ็ดร้อยไป
รถกูบ่มานี่
เออ
ตายแล้วก็หกร้อยนะเพื่อน
ก็บ่แห้งดอก
บ่บ่เอาเจ็ดร้อยไปจบไปเฮ็ด
ไปตัว มันไล่กันยากมันเจ็ดร้อยนะมันปั่นกันยาก
บ่บ่ เฮ้อเฮ้อ บ่ไปเฮ็ดใบก่อน
บ่ยากหรอกไล่มารถได้
เออเฮ็ดใบได้ได้
ไม่ยากหรอก
เอาเจ็ดร้อยละขอซะบักละเอ้ยไป
ขายขายมึงก็ขายไปง่าย
ห้าร้อยครับ
หกร้อย
รถบ่ได้ขายยากเลย
<laughs>
ค่าจอดอีกสองร้อย เออตัวตัวรุ่นใหม่แม่นอยู่หรอกเลย
แล้วนะครับเนาะแปดพันเจ็ด
ครับผม
แพ็คคู
ครับผม